ดีฮะ ที่นี่ให้ขึ้นมาบนดาดฟ้าได้ด้วย
มาวันนี้สิท่าน
มันสูงอะ เสี่ยง
ท่านกลัวความสูงหรือ
ไม่ได้กลัวแต่ มันไม่ปลอดภัยอะ <laughs>
ท่านกลัวสินะ
ขึ้นไปทำไมเนี่ย
ท่านเองมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า เห็นว่าท่านสนใจฉัน
ฮะ
ก็ท่านติดตามมาอยู่ที่เดียวกับฉัน
เออ
ทีแรก ท่านยังดูกลัวฉัน แต่ตอนนี้ ท่านอยากเข้าใกล้ฉัน สิ่งที่ท่านทำ มันแปลก
โห มันจะมีใครแปลกไปกว่าในพันอีกเหรอเนี่ย
ท่านทำตัวแปลก
แปลกอะไรวะ
หรือท่านว่าฉันแปลก
เฮ้ย ปกติเลยเหมือนคนทั่วไปแหละ อืม
ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอก ท่านจึงเขลานะ
ฮะ อะไรของเขาวะเนี่ย
อยากรู้จักฉันเหรอ ด้วยเหตุอะไร แจ้งก่อน ต้องจริงใจต่อกัน ท่านติดตามฉันทำไม
ก็เพราะ เฮ้ย ไม่ได้ตาม
ฉันจำท่านได้ เวลาที่เรามองตากัน
มองตา
เราเคยพบกันมาก่อน
ฮะ ว่าไงนะ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกคุ้นๆแฮะ คุ้น
คงเป็นท่านจริงๆ ฉันจำกลิ่นท่านได้ที่จริงแล้ว ท่านก็จำฉันได้ใช่ไหม
อะไรนะ ใครจำอะไร ใครจำได้ เอ๊ะ
พี่สุดหล่อชื่อยายอะ
ชายคนนั้น หน้าคล้ายกันมาก
ผมอยากชิมติมบ้างอะ
ก็คงแค่คล้าย ช่างมันเถอะ คิดไปก็ปวดหัว
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ หรือว่า เขาจะเป็น
มนุษย์ต่างดาว แล้วขึ้นยานกลับดาวไปแล้ว <laughs>
คุณพันครับ ได้ยินไหมครับอยู่ในห้องไหม เรายังคุยกันไม่จบเลยนะครับอย่าคิดจะหายก็หายไปแบบนี้สิครับ คุณพัน คุณพันครับ คืองี้ ผมบอกความจริงก็ได้ คือผมกับเพื่อน กำลังศึกษาเรื่อง
ชอบกินเลือด กลัวแสง ชอบดมกลิ่น
ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอก ท่านช่างเขลานะ
และไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป
ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาขึ้นมา
ที่บอกไปเรื่อง หลายคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าในโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่าง เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว มันจะมีอยู่จริงๆไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้ และอาจจะมีแน่ๆ นั่นคือ แวมไพร์